และแล้วในที่สุดความฝันของดิฉันก็ได้คือฝันว่าตอนเด็กๆอ่ะอยากไปเก็บเชอร์รี่สดๆจากต้นไงไม่ให้ฝันสลายค่ะวันนี้เราเลยพาสองแสบมาเก็บสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่เชอร์รี่สดๆจากต้นค่ะทุกคน
เป็นจริง ดังนั้นเพื่อ ส่วนที่เรามาเก็บนี้นะคะอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์อุ้ยมีลูกราสเบอร์รี่ด้วยแกเอ้ย
ลูกใหญ่มากเด้อขอบอก
เราสองแม่ลูกก็เก็บไปชิมไปค่ะอุ้ยเพลินเพลิน
สวนแห่งนี้เปิดให้เก็บลูกเชอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่ช่วงเดือนกรกฎาแล้วก็สิงหาค่ะเดือนนี้ผลไม้หมากไม้ก็จะดับแนวหมดค่ะทุกคนเหลือแต่กิ่งแต่ก้านจ้า
คือหลังจากสองเดือน นี่จ้า
ลูกราสเบอร์รี่ที่เราเก็บได้ทั้งหมดโตๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยลูกเขียวๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือลูกพรามนะคะออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยเพราะอีแม่ปึกภาษาอังกฤษจ้าหลายจ้าผลไม้หมากไม้นี่งามๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ก็ลูกบักแอปเปิลเด้อ
ลูก และลูก อุ้ยสะออน เดินมาจนจะสุดซอยแล้วยังไม่เจอต้นเชอร์รี่เลยค่ะทุกคน
มันอยู่ไหนเอ่ยออกมาซะดีๆ
เจอแล้วค่ะต้นเชอร์รี่มีแต่กิ่งแต่ใบไม่มีผลเลยค่ะทุกคน
อืมแอบผิดหวังนิดนึงค่ะทุกคน
เจ้าของสวนก็คือคนที่ขับรถแทรกเตอร์อยู่นี้แหละค่ะคือเขาบอกว่าปีนี้ลูกเชอร์รี่ไม่ดกค่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็เก็บมันตามมีตามเกิดนี้แหละเนาะ
อ่าไม่ เรามาช้าค่ะคือข้างล่างเขาเก็บหมากเชอรี่ไปหมดแล้ว
ลูกสวยๆก็จะอยู่ตรงยอดๆนั่นแหละจ้าทุกคน
อ้าวหนึ่งสองสามเออมันใช่ไหมล่ะพ่อกว่าจะเก็บได้เต็มกระจาดมีหวังกล้ามขึ้นแขนเคล็ดกันพอดีเออ
อึ๊บ ไม่ไหวจริงๆค่ะวันนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคน
อยู่ดีไม่ว่าดีพาลูกพาสามีมาลำบากแท้ๆล่ะอยากทำตามความฝันดีนะ
เป็นไง คือดูจากสภาพตัวเองแล้ววันนี้ไม่น่าจะรอดค่ะทุกคนเมาแดด
ไหนๆขับรถมาตั้งหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะมาเก็บเชอร์รี่
เราจะกลับบ้านมือเปล่าได้ยังไงคะทุกคน
ในเมื่อลูกงามๆมันอยู่สูงๆเราก็ปีนสิคะมัวรออะไรเออเอาสาวเอาจ้ามีแต่ลูกงามๆทั้งนั้นสะออนสะออนค่ะทุกคนดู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 แดงอ่องตองเลยค่ะ
อีแม่ก็สาว อุ้ย ส่วนใครที่อยากชมวิดีโอแบบเต็มๆนะคะแม่ก็ตัดไว้แล้วที่ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage Emelie and Finn vlog นะจ๊ะ
สมใจอยากค่ะวันนี้ได้เชอร์รี่มาสองกิโลเบาๆเนาะ
ถ้ามีคนถามว่าปีหน้าดิฉันจะมาเก็บเชอร์รี่อีกไหม
บอกเลยแบบมั่นใจว่าคิดดูก่อนจ้าบุยบุย